วันนี้ผมจะมาแจก True Money Wallet ทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะครับ เป็น ยี่สิบ ท่านแรกที่เข้ามาไวที่สุด และผมจะแจกต่อเนื่องทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ ซึ่งจะให้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ผมใครที่อยากรับแบบฟรีๆเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะฮะ หรือจะกดกระดิ่งกดติดตามอะไรไว้ก็ได้ แล้วแต่คุณจะใช้วิธีการแล้วกัน ผมจะลงคลิปวิดีโอแบบไม่ไม่ไม่ระบุเวลานะ อยากลงตอนไหนก็ลง สุ่มเวลาไปใครเข้ามาเร็วสุด ยี่สิบ ท่านแรกได้รับแบบสุ่มไปนะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ที่เหลือแล้วแต่ดวงคุณนะฮะ โอเคนะครับผมผมจะแจกต่อเนื่อง สามสิบ วัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะจะรับไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่คุณนะมีแอปพลิเคชัน True Money Wallet แล้วก็เตรียมเบอร์โทรของคุณนะที่ผูกกับ True Money Wallet นะฮะ เอามากรอกข้อมูลในลิงก์ของของขวัญที่ผมจะแจกให้ คุณจะได้รับทันทีหากว่าคุณมาไวสุด ยี่สิบ ท่านแรกนะครับผมโอเคนะฮะ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยอาจารย์มันหลอกหรือเปล่าวะ มันหลอกเอาข้อมูลหรือเปล่า คุณก็ไม่ต้องกรอกฮะ ถ้าติดตามกันมานานคุณจะรู้ว่าผมไม่มีทางหลอกเอาข้อมูลคุณแน่นอน เพราะผมไม่ใช่คนแบบนั้น ตอนนี้ผมทำธุรกิจออนไลน์ครับ ค้าขายออนไลน์นะฮะซึ่งรายได้มันดีโอเคอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมทำแบบนี้เพราะผมอยากได้ผู้ติดตาม หนึ่งแสนนะฮะหลังจาก หนึ่งแสนเป็นต้นไปอาจจะหยุดแจกนะหรือจะแจกเพิ่มไม่รู้นะฮะผมอยากได้แค่ หนึ่งแสนเท่านั้น นี่คือเป้าหมายของผม และนี่ก็คือประเด็นที่ผมอยากจะทำคลิปวิดีโอนี้นะฮะไม่มีเวลาทำคลิปแบบอื่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจกให้ทั้งหมดต่อเนื่องเลย สามสิบ วันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะฮะส่วนคนที่อยากรับทำยังไง เอาดูตามนี้นะฮะ ก่อนอื่นคุณผู้ชมลองดูตรงคำอธิบายในช่อง YouTube คลิปนี้ของผมนะฮะ คลิกมันลงมา เสร็จแล้ว มันจะมีลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ ให้คุณคลิกลิงก์เข้ามา ซึ่งไอ้ลิงก์นั้นเนี่ยมันคือลิงก์ที่เชื่อมต่อกับ LINE Page ของ Mefong Channel มันไม่ใช่อะไรนะ มันคือเพจของ Mefong Channel แต่ต้องเป็นลิงก์ที่ผมให้ตรงคำอธิบายเท่านั้นนะ อย่าไปคลิกที่ลิงก์มิจฉาชีพ ซึ่งผมก็ไม่ให้มันมันโพสต์อยู่แล้วนะ คลิกที่ลิงก์ของผมที่ผมให้ตรงคำอธิบายจะปลอดภัยที่สุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อคลิกเข้าไปปั๊บนะในคลิปนี้ เป็นการแจกครั้งที่ สี่สิบสอง นะคุณเข้าไปเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยนะพอคุณเพิ่มเพื่อนในไลน์เสร็จปั๊บเนี่ยนะมันจะมี ไลน์เด้งขึ้นมา ให้คุณพิมพ์ไปในแชทนั้นนะครับว่า สำหรับคลิปนี้นะคลิปอื่นไม่เหมือนกันนะครับคลิปคลิปอื่นไม่เหมือนกันนะคลิปนี้จะเป็นแบบนี้นะให้พิมพ์ไปว่าเต็ม คาราเบลแบบนี้ฮะเต็มคาราเบลแล้วกดส่งไปฮะ รอสักครู่หนึ่งมันจะมีลิงก์เด้งออกมา แต่ถ้าคุณมาวันอื่นที่ไม่ใช่วันนี้ มันก็จะเป็นคำพูดอื่นแล้ว ซึ่งคุณมาวันหลังคุณพิมพ์คำนี้ยังไงมันก็ไม่มีทางเด้งมานะเพราะฉะนั้น วันต่อวันแจกวันต่อวันนะวันต่อวันนะดูคลิปวันต่อวันนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาแบบนี้ปั๊บให้คุณคลิกไปที่ลิงก์ของ True Money Wallet นะครับ มันจะกระโดดเข้าไปในแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะของคุณ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์ให้คุณกรอกไปเลยเบอร์อะไรของคุณก็ได้กดไปนะฮะ นี่นะฮะ พอกดเบอร์โทรศัพท์เสร็จปั๊บให้กดตกลงเข้าไปซึ่งผมเองไม่สามารถรับได้นะเพราะนี่คือผมเป็นคนแจกนะครับนี่นะฮะพอคุณกดไปปั๊บคุณกดปึ้งตกลงนะฮะมันจะเด้งเข้าไป ในหน้าของการแจก True Money Wallet มันก็จะสุ่มว่าคุณได้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาช้ามันจะขึ้นว่าเต็มจำนวนแล้วนะครับผม นะสามสิบวันต่อเนื่องใครอยากได้รับใครอยากได้ลุ้นใครจะมาได้ไม่ได้อะไรยังไงผมไม่รู้นะฮะ ถ้าคุณเข้ามาไวภายในยี่สิบคนแรกไม่พลาดแน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบาย